มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มอ ประกาศเปิดเรียนฟรีหลักสูตรออนไลน์ เรียนรู้พระเครื่องเบื้องต้น ซึ่งเป็นการสร้างความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับพระเครื่องประวัติศาสตร์ศิลปะการดูพระและการทำความเข้าใจพระเครื่องพื้นฐานก่อนเข้าสู่วงการพระเครื่องมีความสำคัญต่อการศึกษาที่เป็นระบบและเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความรู้ที่เป็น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 การสร้างความ รู้ที่เป็นการสร้างความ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 รู้ที่เป็นการสร้าง หาความรู้ที่เป็นการสร้าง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 ความรู้ นี่เป็นการสร้างความรู้ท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 ี่เป็นการสร้างคอ หามารู้ที่เป็นการสร้างความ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 รู้ที่เป็นการสอ ร่างความรู้ที่เป็นการสร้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 างคอ หามารู้ที่เป็นการสร้างความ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 รู้ ที่เป็นการสร้างความรู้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 ที่เป ฮอนการสร้างความรู้ที่เป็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 นการสร้างความรู้ ข้อที่เป็นการสร้างความรู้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